สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเอาปลาข่อนนะครับผม พอดีหน้าฝายน้ำแห้งครับผม แต่ปลาตัวใหญ่ๆ มันคือสิบ่เหลือแล้วล่ะครับ แขกแถวบ้านมาเอาไปเบิดแล้ว อันนี้ก็เป็นฝายผมแล้วครับ ก็รู้สึกว่าน้ำมันแห้งแล้วครับผม ก็ปลาซิวพวกกุ้งพวกหยังก็สิพอได้กินอยู่นะครับ ก็มาลองเบิ่งครับว่ามันสิเหลือหลายปานใด เพราะว่าแขกไทบ้านก็มาลงก่อนแล้ว น้ำก็สิแห้งประมาณนี้แล้วนะครับผม เป็นบวกแล้วครับ อุปกรณ์ก็มีอยู่แค่สวิงนี่แหละครับ ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากิน ก็สิได้กุ้งได้ปลาซิวน้อยเนี่ยครับ ไปกินเที่ยง ก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ เดี๋ยวได้หลายปานใด สาคนเดียวก็สิเมื่อยแน่นะครับผม มันปวดหลังครับผม ก็น้ำก็ลึกตื้นก็บ่เท่ากันนะครับผม ก็หลายเติบอยู่ เห็นว่าค่อนๆ ก็ได้ ก็ค่อยๆ ตักใส่สวิงนะครับผม ก็ล้างๆ น้ำก็เอาค่อยเอามาขัดทีละน้อยนะครับพี่น้อง เอามาแล้วก็สิได้ประมาณนี้นะครับ สิมีแต่ปลาน้อยครับผม ก็สิได้เอาไปคัดอีกเทื่อนึงเนาะครับผม ก็ใส่ถังไว้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใด ก็ค่อยสะไปเรื่อยๆ นะครับผม ก็ปลาน้อยก็เหลืออีกหลายอยู่เนาะ ก็เสียดายครับผม ก็เสียสวิงตั้งไว้แล้วก็สิค่อยตักใส่สวิงเนาะครับพี่น้อง ก็สิพอมาได้เฮ็ดไปจ่อมอยู่ละมั้งครับ ก็สิได้หมกแน่เนาะ ก็มาลุ้นกันครับผม ว่าจะได้น้อยได้หลายส่ำใดก็ค่อยมาลุ้นกัน สิเอาไปเฮ็ดอิหยังกิน เดี๋ยวเบิ่งเมนูต่อไปครับ นี่แหละครับ หาปลามื้อนี้ ปลาข่อนมื้อนี้ก็มีแต่ปลาน้อยนะครับผม ก็ได้แต่ปลากระเดิดกับปลาซิวนะครับ ปลาใหญ่ก็บ่มีดอก เขาไปกินเบิดแล้วปลาใหญ่ เอาบ่ทันเขา ก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผม พอหามาได้ก็สิมาได้มากินตอนแลงพอดีแล้วครับผมพี่น้อง ก็ได้ทั้งทอดกับหมกหม้อครับพี่น้อง ก็มากินนำกันนะครับพี่น้อง